อืมเป็นเมนูแนะนำของร้านนี้
Yeah
ไม่ว่าจะใครมาก็ต้องโดน
ใช
นั่นก็คือ
่
Ginger Baby
บอกเลยว่าเมนูนี้เด็ดมาก
อาปากเข้าไป
เปียก
เย้จ้า พี่ผมกลับทางเดิมได้ไหม วันสุดท้ายของเรานะครับณภูเก็ต อ่ะปิดรถหรูๆหน่อย
ขอขอบคุณนะคะภูเก็ตอืมไม่ใช่ อันดามัน South Coast Travel ค่ะ
ครับผมสำหรับรถหรูๆตลอด ห้า วันเต็มนะครับ
ใช
เป็น่ การเดินทางที่สุขสบายมากๆในภูเก็ตนะครับ
ใช่
และวันนี้ที่แรกที่เราจะมาก็คือ
ร้านกันเองสอง
เอ้าเขามีสองสาขาเหรอ
ประมาณนั้น
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิวก่อนนะครับ เพราะว่าวิวเนี่ยหลักล้านมากๆ
ตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
อ่ะตัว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 
เออ
อ่ะสามสิบแปดจุดห้า
สามห้าสามห้า
สบายแล้วกู ไปเลย
หนึ่ง และนี่คือจีเอเจสวัสดีค่ะ
สวัสดี
พร้อมได้เสมอ จีเอร้านกันเองสองเราเปิดมานานกี่ปีแล้วคะ
เปิดมาสามสิบห้าปีแล้วค่ะ
สามสิบห้าปี
ใช
เท่าอายุจี้เลย
่ ถูก
เอาเรื่องจริงเหรอ
ไม่บ้าเหรอ
จี้ถ้ามากันเองสองอะไรที่จะต้องสั่ง
อะไรที่จะต้องสั่งไก่ต้มเปรตเบือทอดห่อหมก
เดี๋ยวเดี๋ยวด่าหนูป้าเมื่อกี้
ด่า
ไก่ต้มเปรต
ไก่ต้มเปรตเบือทอดห่อหมก
เออ ห่อหมกค่ะ
ทอดเกลือกุ้งลายเสือซาชิมิ
ร้านปกติเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวัน
กี่โมงถึงกี่โมง
สิบโมงจนถึงสี่ทุ่ม
สิบโมงถึงสี่ทุ่ม
ใช่
โอเคก็คือโทรมาจองล่วงหน้าก็ได้ walk in ก็ได้
ได้ค่ะ walk in ก็ได้ ดูในเพจก็ได้กันเองสองค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะร้านอาหารนะคะริมทะเลสไตล์บาหลี นะแล้วนี่คือกันเองสองนะคะใช่ไหมพี่ไม่ยอมจะให้สัมภาษณ์ แน่ๆและนี่คือเมนูอาหารจากร้านกันเองสองค่ะและมีมือดีแบบๆที่หยิบเมนูออกมาตาม
แล้วก็เป็นเมนูแนะนำของร้านนี้
yeah
ไม่ว่าจะใครมาก็ต้องโดน
ใช
นั่นก็คือ
่
Ginger Baby
บอกเลยว่าเมนูนี้เด็ดมาก
อาปากเข้าปากสิ่งที่เรารอคอยมา
เปียกยุ
สี่ห้า วัน
จ้า
ฮ่าฮ่า
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือซาซิมิ
จะบอกว่าความพิเศษ
อ่ะ
รสมันแตนของร้านนี้ก็คือความสดค่ะคุณ
คือ ถามจริงสดจริงป่ะครับ
yeah
นี่ฮะ นะ
อืม
งม
กรุบๆอ่ะไอ้ตั้ม
ใสๆนะ กรอบ หวาน
ดีมากจริง
เดี๋ยวจะไม่กรอบ
เบื่อทอด
เบื่อทอดหลายคนงงว่าเบื่อทอดคืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือเบื่อทอดคือกุ้งทอด
อืม
อ่ะเนาะ
กุ้งทอด
แล้วก็มีพิเศษก็คือมีหญ้าครับ
แล้วก็ ย่า
หญ้าช้อง
ย่าช้อง
ย่าท้อง
อ่า
อ่ะ
โอเค
อืม อืม ไอ้เหี้ย อร่อยชิบหายเฮ้ย
มาก
ไอ้ย่าช้องนี่มันคือมันดีมากเลยนะ
มาชิมไก่ต้มเป็ดหน่อย อุ้ยอีกหนึ่งเมนูมาแล้วตั้ม
อะไรอ่ะ
ลูกชิ้นปลาลวกอ่ะมึงลองดูลูกชิ้นของภูเก็ต
ต้องใหญ่ขนาดนี้ป่ะ
เออ
แล้วคุณจะเห็นความเด้งๆเลยนะ
ไม่ใหญ่เท่ากรอบแว่นมึงเลยอ่ะ
เด้งมากเลยอ่ะดูดิแล้วเขากินอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มึงแล้วไก่ต้มเป็ดคืออร่อยมากอ่ะคือมันแบบ
แซ่บ คือแซ่บ
เหมือนต้มยำอ่ะ
อ่ะ
ลูกชิ้นต้มเปรตครับคุณผู้ชม
ลูกชิ้นลวกนะคะลูกชิ้นอยากให้เห็นเนื้อพริกของเขา
อืม ไม่เหมือนลูกชิ้น เหมือน เต้าหู้อ่ะ เนี่ย
คือมันแบบด้วยความมันลูกใหญ่อ่ะมันเต็มคำอ่ะ
อืม แล้วมันหอมอ่ะไม่มีกลิ่นคาวของปลาเลยไม่มีเลย
happy ข้าวผัดเกลือ
ที่เขาผัดกุนเชียง
ข้าวผัดเกลือใส่กุนเชียง
เขาผัดกุนเชียงเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็จะรู้ว่าทำไมถึงเรียกว่าข้าวผัดเกลือ
ว่า เพราะมันเค็ม โอ้ เกลือ
อืม
เกลือแท้
มาถึงรอบนี้เราเหมือนจะยังไม่ได้กินปูกันเลย
ยัง ยังไม่เห็นหน้าปูเลยอืม
บอกเลยว่าสดๆนะที่เนี่ย สดๆฟินๆที่กันเองสองไปเลยจ้า
อืม เพราะว่าเขาเข้ามาทางเรือทางนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
ลองสิ เยอะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ activity ของเรานะครับยามบ่ายคืออะไรวะหลังจากที่เราอิ่มกัน
กูว่านะมาทะเลทั้งทีก็ต้องไปเกาะกันหน่อย
เฮ้ยทำจริงช่วงนี้มรสุมเขาเข้ามึงจะพากูไปออกกองจะฆ่ากูอะ
มึงช่วงนี้ high season ไม่มีมรสุม ภูเก็ตมันฝนตกปล่อยๆทุกวัน
ปล่อยเหี้ยอะไรล่ะ นี่คือเกาะส่วนตัวนะแล้วก็ที่สำคัญคือมันคือเกาะที่มี activity
มากมายไก่กอง
เฮ ก็เฮ ถึงแล้วก็เฮ ดูหน้าอาซ้อหน่อย
ถึงแล้วค่ะแม่ค่ะ
อาซ้อเมาเรือป่ะ
ไม่เลยสนุกสนานมากแล้วก็ใช้เวลาเดินทางแป๊บเดียวเท่านั้น
ประมาณสักสิบห้านาทีเนาะ
ประมาณนั้นจริงๆป่ะ
ไวมากและนี่คือ Banana Beach จะบอกเฮ้ย activity เกาะนี้เยอะมาก
ใช่
มันมีอะไรบ้างนะพี่ เล่าให้ฟังนิดนึงคร่าวๆ
นี่ กิจกรรมบนเกาะ
หนึ่ง banana boat ค่ะสอง zipline สามพายคายักค่ะ
zipline อ๋อมีมีพายคายักด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ banana swing
เอาวันนี้เริ่มจากอะไรนะ zip zipline zipline ก่อน
Zipline
zipline ก่อน
zipline กันเกาะ
ทำอะไร
ไฮ
ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยไปเล่นสเก็ตเหรอเราอะ ชุดพร้อมขนาดนี้เอากล้องไปด้วย ยังไงพี่ ดูเลยอ่ะ อีกรอบพี่ ได้แล้วหนึ่งดอก โอ้ยไข่กระตุกเลยพี่
นี่นะคะ เราก็ต้องเดินไปตามทางแบบนี้นะคะ
อ่ะค่อนข้างสูงนะ อือหือนั่นหน้าหรือซาลาเปา
ถึงแล้วนะจุดปล่อยตัว
วิธีการ วิธีมึงเอาไปสิ
แล้วหนูทำอะไรอ่ะ
ไป ไปเลย ไป
ไป
ไปไป ไป เย็นนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่น banana boat ซึ่งแอมแปร์บอกแล้วว่าเขาจะเล่นด้วย เราจะดูแอมแปร์หัวทิ่มตกทะเลนะครับ
แพน้ำทะเล อ่ะ คุณแจ้เชิญหนึ่ง
อ้าว
จ้ะ
เฮ้ย มึงได้ไงอ่ะ
แจ้ช่วยเราหน่อย
ปล่อยกูเล่นสองคนเหรอ มึงทิ้งเหรอ มึงทิ้งคนดูเหรอ
เอาให้เขาล้มแบบมันๆไปเลยนะพี่ เอาให้ลืมวันลืมคืน โอเคนะลูกพี่นะ
มาแล้วนะเบ
เหนียวแน่นมาก มันไม่ยอมหล่นกันเลยเฮ้ย Game over
วันนี้นะครับเราจะปิดท้าย
อีสานซิตี้นครพนมล้านเปอร์เซ็นต์
เรียกว่าร้านนี้เนี่ย คนท้องถิ่นแนะนำมา
โสไต นครเออ
ขาเมา
ใช่
ขาเมาของภูเก็ตแนะนำมา
ร้านนี้ดียังไง
นะ
ร้านนี้ดียังไง
ที่นี่เมนูเด่นๆเลย อะไรก็ได้ที่เป็นหมูยออร่อยทุกอย่าง
อะไรที่เป็นหมูยอ
หมูยอ
เดี๋ยวเรามาดูกันละกันเนาะว่ามันจะยังไงหลังจากการไปลงทะเลเล่นน้ำอะไร
นี่ เจ๊บอกว่าต้องชิมตรงนี้เลย
ชิมจากครก
อ่ะ เออ ว่ามาน้อง อย่าโกหกนะ มันเป็นยังไงเออ
เอาจริงนะ กลิ่นพริกแม่งกบหมูยอหมดเลย
<laughs> ไปคุณผู้ชมครับ เราไม่ไหวละ เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแล้วว่ามันเด็ดมากๆ หลังจากที่แอมแปร์ได้ชิมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อันนี้ทีเด็ด
อันนี้อะไร
นมหมูย่าง เคยกินป่ะ
เคยกินแต่นม
มันไม่เหมือนอะ
ไม่ใช่แค่นมมันลาวนม
นมนมเมีย
หมูสักครั้ง อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
เฮ้ย มันดี เป็นไง
เลิศกลางอยู่ไหนนี่
โอ้โห หมูยอดีมาก
สมคำล่ำลือ
จริง หมูยอแบบ หอมอ่ะย่างก่อน
ไก่บ้านย่างเกลือค่ะแม่ขา
อืม ขอบคุณครับ กูเราชอบจริงนะร้านร้านอาหารอีสานแบบเนี้ย
จริง
คือแม่งดี โอ้โห เฮ้ย ดีนะ
วางไว้อย่างนี้
อ่าคุณ
อ่า
ของก็มีเป็นร้อยอัน
อ่ะ
เอาเอา
เฮ้ย
มันยันมันยัน
อืม
ไอ้เหี้ยดีว่ะ
แต่แนะนำว่า มากินอีสานซิตี้ทั้งทีเธอต้องใส่ปลาร้าเพราะปลาร้าเขาอะต้มเองสูตรลับเฉพาะของทางร้าน
อืม อืม ใช่ มาอีกสองอย่าง จัดเลย กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อน
ย่างเค็ม จัดไปเพื่อน นี่นะ อืม อืม โอเคไป
ต้มแซ่บต้มแซ่บกระดูกอ่อน ซัดกระดูกอ่อนด้วยไหมฮะ
โอ้โห สีสันนี่แม่งอย่างงาม
ลองดู จี๊ดมาก
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ดี
ลากันไปด้วยปากเป็ด ตั้มเป็นไรหรอตั้มซึ้งอะไร
ลาไปด้วยปากเผ็ด
ตั้มซึ้งอะไร
จบ อี พี ห้าได้ ร้านเนี้ย number one in ภูเก็ตอีสาน
อีสานซิตี้
เออ
happy นะ
happy มาก
ฝากไว้ด้วย subscribe กดกระดิ่ง
กดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งกดนี่ เจอกันจังหวัดหน้า
จ้าจ้า
เฮ้ย แต่เดี๋ยวเราจะไปกินในกรุงเทพหน่อย
หน่อย
สักหน่อย หลายคนคิดถึงเราแบบเป็นรีวิวของอาหาร เดี๋ยวจัดให้
ไปหน่อย
เฮียซ้อ เฮ้ย มึงดูดิ ไม่จังหวะเขาดีอะ ไม่ต้องพูดอะไรเลยอะ ไป เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ลาไปด้วยติ๊บข้าวเหนียวฮะ นี่
จดหมายน้อยถึงพี่นพคนขับรถนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับ ห้า วันที่ผ่านมาค่ะ
ห้าวันก็ผูกพันได้
น่ารักมากๆ บริการดีขับนุ่ม ขอบคุณค่ะ
ใช่เหรอ?